เสน่ห์ในตัวคุณคือเรื่องใดคะ เสน่ห์ในตัวคุณคือเรื่องใดคะ คนเราย่อมมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปนะคะ มาดูกันนะคะว่า <laughs> เสน่ห์ตัวคุณคือเรื่องใดออกมาแล้วหนึ่งใบนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณคือเรื่องใดคะ มาดูกัน แม่หมอเปิดห้าใบนะ เสน่ห์ในตัวคุณ คุณมีหลายด้านเนาะ จะเป็นด้านดีด้านด้านแรงดึงดูด ด้านร้ายก็ได้ Devil มีความที่ดึงดูด เขาเรียกว่ามีกิเลสหรือสามารถดึงดูดหรือมีเสน่ห์ อืม จะเป็นไพ่ดู dark dark แต่จริงๆก็ไม่ได้ dark นะ เป็นเสน่ห์ที่สามารถควบคุมได้นะคะ มาดู สามดาบ เสน่ห์ของคุณ ภาวะของคุณเคยเจ็บปวดใจ อกหักเสียใจ หรือว่าเจ็บปวดใจเรื่องใดอย่างแสนสาหัส คุณผ่านความรู้สึกที่มันอ่อนไหว ผ่านความรู้สึกที่จมดิ่ง ผ่านความรู้สึกที่มันเหน็บหนาว แต่ตัวคุณไม่ยอมแพ้นะคะ มาดูกันต่อ เห็นไหมคะ ไม่ยอมแพ้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าข้างคุณ คุณเหมือนแมวเก้าชีวิตเลย มีแสงสว่างในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เวลาทำงาน จะมีเรื่องที่เขามาช่วยคุณเสมอ เวลามีปัญหาเรื่องงาน คุณจะได้รับการช่วยเหลือเสมอนะคะ แรงดึงดูดของคุณ ตัวคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ ถึงแม้ผ่านการเจ็บปวดความเสียใจ แต่คุณสามารถทำงานได้นะคะ คุณมีภาวะที่ควบคุมตัวเองได้ โอ้สิบดาบ สามดาบ สิบดาบ คุณเจอมาหมดแล้ว ความมีเสน่ห์ของคุณคือ คุณผ่านความทุกข์ยากลำบากใจมาแค่ไหน หรือเจอกิเลสปัญหาเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นความทุกข์ระทมความเครียดอะไรก็ตามแต่ บอกได้เลยเสน่ห์ของคุณคือผ่านไปได้เสมอนะคะ จบก็คือจบหันหลังให้เลย เจ็บปวดเสียใจก็คือเสียใจมันผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปแล้ว ถึงแม้คุณจะเจออะไรที่มันน่าเบื่อ แต่คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณ เจอเรื่องน่าเบื่ออารมณ์ไม่โอเค แต่คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ นี่คือตัวตนและเสน่ห์ของคุณนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ